สวัสดีครับพบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันศุกร์ที่สิบพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผมนายอนุศักดิ์ศรีชัยชนะครับครับวันนี้เราก็มาติดตามสภาวะอากาศกันครับ ครับเรามาเริ่มกันที่แผนที่ตรวจอากาศผิวพื้นนะครับวันนี้ก็เช่นว่าลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับพัดปกคลุมภาคใต้อ่าวไทยและก็ทะเลอันดามันครับ ส่วนภาพใต้ดาวเทียมนะครับอิมาวลิกาตรวจพบเมฆนะครับค่อนข้างมากอยู่แถว อ่าวไทยครับ ส่วนเรดาร์ชุมพรนะครับวันนี้ก็ตรวจพบกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับแถวชุมพรนะครับแถวสุราษฎร์นะครับแล้วก็ในอ่าวไทยครับกลุ่มฝนก็เคลื่อนตัวเข้ามาฝั่งครับ ส่วนมาที่เรดาร์สทิงปลานะครับก็ฝนเล็กน้อยถึงปานกลางแต่ก็มีฝนหนักบางแห่งนะครับแถวจังหวัดนครนะครับใจฝั่งของจังหวัดนคร สงขลาพัทลุงนะครับแล้วก็ ปัตตานียะลานะครับก็ในอ่าวไทยกลุ่มฝนก็เคลื่อนตัวเข้าหาฝั่งครับ ส่วนรายงานอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนะครับ สามสิบเจ็ดจุดสี่ นะครับอำเภอเมืองจังหวัดยะลาต่ำสุดวันนี้ครับ ยี่สิบสี่จุดสาม ครับอำเภอปะแซงจังหวัดสุราษฎร์ครับ ต่อวันที่รายงานฝนยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ที่เจ็ดแหลกว่าถึงที่เจ็ดว่าเช้าวันนี้นะครับมีฝนเล็กน้อยแล้วก็มีฝนหนักบางแห่งนะครับสูงสุดก็ สิบสามจุดแปด นะครับอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงครับ ตอนที่พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะครับก็มีอากาศร้อนในตอนกลางวันครับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่และก็มีฝนหนักบางแห่งนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด สูงสุดก็อยู่ในช่วง สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด ครับ สำหรับคลื่นลมครับวันนี้ก็เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ครับความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับทะเลก็มีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับฉะนั้นพี่น้องชาวเรือชาวประมงก็เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับ ถัดมาเจ็ดวันข้างหน้านะครับ สิบถึงสิบหกกับภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนเพชรบุรีประจวบชุมพรสุราษฎร์นะครับในช่วงวันที่สิบกับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับส่วนสิบเอ็ดไปจนถึงสิบหกกับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ ใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างครับนครพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะครับในช่วงวันที่สิบกับโอกาสเกิดฝนก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับสิบเอ็ดกับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับส่วนสิบสองไปจนถึงสิบหกครับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการรายงานพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามมากับช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน